สนับสนุนโดยโตโยต้าถนนสีขาวถนนแห่งน้ำใจถนนแห่งความปลอดภัย
ภูมิใจกับภารกิจนะฮะคุณผู้ชมครับก็กลับมาดูในเบรกนี้กันต่อนะครับมาดูว่าน้องแจ๊ค
ค่ะ
AF4 จะสามารถรวมพลังกับแฟนคลับใน Facebook Fanpage ของรายการเราได้หรือเปล่ากับภารกิจของเราครับ Smiling Road ถนนแห่งรอยยิ้มเชิญชมกันต่อครับ
หลังจากรับโจทย์จากรองศาสตราจารย์ดร.กันวีแล้วตอนนี้คุณโกติคุณแจ็คและคุณเป็นเก๋คุณเฟย์คุณโทนจาก Toyota CSR Facebook Fanpage ก็เดินทางมาถึงจังหวัดฉะเชิงเทรากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ การจราจรของแยกศรีโสธรก็ไม่ธรรมดาเลยจริงๆเรียกว่าเป็นแยกวัดใจใครใจถึงได้ไปก่อนละครับแล้วอย่างนี้คุณแจ็คและทีม Toyota CSR Facebook Fanpage จะไหวกันไหมล่ะครับงานนี้
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับข้างหลังเรานะครับคือแยกนะฮะจะเรียกว่าสามแยกก็ได้หรือว่าจริงๆแล้วมันไม่น่าจะเป็นสามแยกเนาะ
มันเป็นเหมือนสี่มันมีซอยนี้ครับ
มีซอยเล็กๆนะแต่ถนนเส้นนี้จะเล็กใช่ไหมฮะ
เนี่ยครับ
เล็ก
ก็อย่างที่บอกนะครับแยกเขาเรียกว่าแยกศรีโสธรนะครับอยู่หน้าอนุสาวรีย์พญาศรีสุนทรโวหารนะครับเป็นสัญลักษณ์อยู่ด้านหลังของเรานะครับแล้วก็ชาวบ้านให้ชื่อแยกนี้ว่าแยกวัดใจนะฮะใครใจถึงก็ได้ไปก่อนนะครับสังเกตว่าจะไม่มีเส้นจราจร ไม่มีทางม้าลายไม่มีป้ายบอกอะไรเลย
ไม่มีป้าย
มีถนนเปล่าๆ
นะฮะ เปล่าๆทีนี้ว่าถ้าสมมติว่าพวกเราทั้งหมดเนี่ยจะมารวมใจปฏิบัติภารกิจทำให้
ถนนเปล่าๆ
แยกเนี้ยมันมีสัญลักษณ์หรือว่ามันรู้ว่าใครไปก่อนใครไปหลังหรือว่าจะทำยังไงดี
น่าจะมีเส้นนะคะ เส้นที่มันชัดๆนะคะ แบ่งเลนแบ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และน้อง
ตอนนี้ยังคิดไม่ออกอะค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปไหว้ขอพร ท่านก่อนนะฮะเดี๋ยวเอาฤกษ์เอาชัยเชิญครับ
ครับ
แต่จะข้ามไปยังไงเพราะว่าเราต้องวัดใจกับรถนะ
ซ้ายซ้าย
จะโดนสอยเอาไง
ไม่กลัวรถเลยค่ะ
ไม่กลัวอย่าไปกลัว
เยี่ยมครับเลี้ยวรีบไปครับ
คิดว่ามือจะเบรกรถได้อย่างงี้
แค่เดินข้ามถนนเพื่อมาสักการะอนุสาวรีย์พญาศรีสุนทรโวหารก่อนจะเริ่มทำภารกิจ Smiling Road ถนนแห่งรอยยิ้มก็ยากซะแล้วล่ะครับคุณผู้ชมเพราะไม่มีทางม้าลายให้คนเดินเท้าไว้ข้ามถนนเลยคุณโกติเองก็ต้องคอยโบกไม้โบกมือให้รถคอยหยุดให้ถึงจะได้ข้ามถนนกันล่ะครับ ตอนนี้ทั้งหมดก็แยกทีมกันสำรวจข้อมูลถึงปัญหาของการจราจรอย่างขมักเขม้นเลยทีเดียวส่วนคุณโกติและคุณแจ็คก็ขอไปทดลองการขับขี่ที่แยกศรีโสธรกันดูว่าการสัญจรที่ถนนแห่งนี้จะยากสักแค่ไหน
ตรงก่อนไหมหรือจะเลี้ยวซ้าย
ก็เลยลองเอายากๆเอาแบบ ตรงข้ามไปเลยอย่างเงี้ยยากๆเนี่ยมันต้องมองขวา
เหรอ โอ้ย
<laughs> มองซ้าย
เฮ้ยมอไซค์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 
มองข้างหน้าอย่างงี้
มอไซค์มอไซค์
เราเอายากๆเลี้ยวขวา
ขวาเหรอ
เลี้ยวขวาครับ นี่มันต้องเล็งเยอะอะเล็ง
มันต้อง
ขวาซ้ายข้างหน้าด้วย สามทาง
ไปค่อยๆคลานไปไหม
เหมือนกับ วัดใจอะว่าเราจะต้องไปหรือว่าเขาจะไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
มันไม่ได้แบบว่า อ่าตรงตรงอะลองตรงดู ยากยากยาก
ไอ้ยา
ยากละ
ก็ต้องวัด <laughs> พวดเลยอ่ะ
มันต้องวัดจริง ต้องวัดจริง
เขาจะให้ไหมเนี่ย
ไม่แล้วมันเดาทางยากเพราะบางคนมันไม่เปิดไฟไง
ใช่
บางคนไม่เปิดไฟแล้วมันก็ไม่รู้ว่าตกลงจะไปทางไหน
เขาจะให้ไหมอ่ะเราก็เปิดไฟให้เขานานแล้วนะ ให้หน่อยเถอะต้องเอาแล้วปื๊ด
เดี๋ยว
ตรงไหนนะ
เราจะเริ่มวัดจากเส้
ไหล
นขอบทางนะคะ
ไหลทางอ๋อ
ค่ะเส้นขาวไปถึงเส้นเหลือง
โอเค
3 4โอเคครับ กว้าง2
เท่าไหร่เอ่ย
เมตรจ้ะ
อันนี้คือหนึ่งเลนใช่ปะ
ใช่ ก็คือจะเป็นของแยกนี้ของขานี้ เก๋อาจจะวาดรูปไว้เป็นแยกที่เก๋วาดมาแกเล็กๆก็ได้
เดี๋ยวเรามาสอบถามชาวบ้านแถวนี้นะครับพี่พรพี่น้อยอยู่ตรงนี้มานานหรือยังครับ
ก็3 ปี
3 ปีอุบัติเหตุเกิดบ่อยไหมครับ
ก็บ่อยนะเดี๋ยวก็ชนกันเดี๋ยวก็ประจำนะกลางคืนบางครั้งก็
อืม
ตี 2ตี 3ก็วิ่งแหกโค้งชนกัน
อุ้ย
ก็3 โมง4 โมงเย็นเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นช่วง3-4 โมงเย็นแล้วก็ตอนเช้าที่รถมอไซค์กับปิกอัพจะชนกันบ่อย
อืม
พี่พรแปลกใจไหมว่าทำไมเขาไม่ทำสัญญาณไฟหรือว่า
แล้วแบบว่าอยากให้แยกนี้มันมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็อยากให้มีแบบแยกไฟแดงอะไรประมาณเนี้ย
เออ
แยกไฟแดงมันจะได้แบบ ไม่ต้องให้รถชนกันบ่อยไม่เกิดอุบัติเหตุบ่อยอะไรประมาณนี้ไง
พี่
เรียกครับ
แป๊บนึงครับพี่ คุณพี่ชื่ออะไรครับ
เก่งค่ะ
ฮะ
เก่ง
ชื่อเก่ง
พี่เก่งพี่เก่งผ่านแยกนี้บ่อยไหมครับ
ครับ
บ่อยครับ
เอาถามพี่เก่งเลยพี่เก่งผ่านแยกนี้ทุกวัน
อืม
ใช่
เคยเกิดอุบัติเหตุตรงแยกนี้ไหม
เกิด
เคยเหรอ
โอ
เคย้
ตรงไหนพี่
ตรงไหน
เนี่ยแหละ สามแยกเนี่ยสี่แยกเนี่ย
เหรอ
อืมมันขับยากไหมอะครับ
ออกมาแล้วเป็นไงพี่
อืม
ออกมาก็รถไม่ประมาทแล้วเนี่ยไม่ค่อยไอ้นี่ดีอะ
แล้วพี่ว่าแยกนี้มันควรจะมีอะไรเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ
อ่า
ไฟเขียวไฟแดง
ไฟเขียวไฟแดง
ใช่ไหม
ไม่จอด ยิ่งกว่าตำรวจอีกอะโอ้โห ตำรวจบอกให้จอดยังไม่จอดเลย
ขอบคุณมากครับคุณพี่เดี๋ยวขออนุญาตถามหน่อยคุณพี่ มาที่แยกนี้บ่อยไหมครับ
บ่อย
แล้ว เคยเกิดอุบัติเหตุอะไรตรงแยกนี้บ้างไหมฮะ
อ่า
ก็มีส่วนมากมอไซค์
ชนกับมอเตอร์ไซค์หรือเฉี่ยว
ชนมอเตอร์ไซค์
ส่วนมากจะเป็น
กับมอเตอร์ไซค์
ส่วนมากมอไซค์จะชนกับรถยนต์
อ๋อ
มันขับยากไหมครับแยกเนี้ยมัน
จะยากไหมไม่ยากถ้ารถเยอะจะยากหน่อย
มันวัดใจเนาะ
แล้วจะ
เดิมทีมันจะเป็นวงเวียนนะครับเขาทำวงเวียนไว้
อ๋อเหรอฮะ
อ้าว
อ้าวแล้วทำไมออก
ทำไมเขาเอาออก
รู้สึกว่ามันจะยากแก่การจราจรหรือเปล่า
เหรอ
เดิมที
แยกนี้ถ้าเป็นไปได้พี่อยากให้มีอะไร
อืม
วงเวียนดีกว่าเพราะว่าไฟแดงรถจะติด
อ๋อ วงเวียนดีกว่า ขอบคุณมากครับคุณพี่นะขับ
ครับ
ขอบคุณครับ
รถปลอดภัยนะพี่นะที่สำคัญนะครับเวลาขับรถมีน้ำใจให้กันนะกันเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
เอ้าก็เคยมีอยู่แล้วนี่
มันเคยมีอยู่แล้วนะ เอาละครับตอนนี้นะครับแยกย้ายกันไปหาข้อมูลแล้วใครได้ข้อมูลอะไรมาประชุมกันปรึกษากันได้เลยครับว่าเราจะแก้ไขนะทำให้ถนนเส้นนี้มีรอยยิ้มขึ้นมาได้ยังไงเชิญครับ
ถามมาเนาะเขาก็บอกว่าอยากให้มีไฟจราจรแล้วก็อุบัติเหตุส่วนใหญ่เนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์แล้วก็เมื่อก่อนมันเคยเป็นเหมือนเคยมีวงเวียนอะไรเงี้ยแล้วมันเหมือนทำให้จราจร มันติดเหมือนอะไรสักอย่างอะครับ
แต่ส่วนใหญ่เขาบอกเขาก็ไม่อยากให้มีสัญญาณไฟแดงนะ
อืม
เพราะว่ายิ่งมีสัญญาณไฟแดงเขาบอกเขาจะติด
รถมันเยอะด้วย
เพราะว่า ไม่รู้ว่าเขาบอกอย่างนั้นนะบอกว่าถ้ามีสัญญาณไฟแดงมันจะยิ่งติด
แต่ว่าแยกนี้เคยมีวงเวียนเหรอ
อ่า
เขาบอกนานนานมากนะ
นานมากแล้วครับนานมากแล้ว
นานมากแล้วก็มีวงเวียนแล้วก็ มันเหมือนกับว่า ถูกเอาออกไปเราก็ไม่เคยเห็นภาพในวงเวียนสมัยก่อนวงเวียนในสมัยก่อนมันอาจจะแคบ แล้วก็ทำให้การจราจรมันติดขัดหรือหนาแน่นแล้วเขาก็เลยต้องมีเหตุจำเป็นต้องเอาออกหรือเปล่า
อ่า อืม
เอาละสิครับ วงเวียนก็เคยทำมาแล้ว แต่ก็แก้ปัญหาไม่ได้ และถ้าติดไฟแดงก็อาจจะสร้างปัญหามากกว่าแก้ปัญหาก็เป็นได้นะครับ แล้วจะมีวิธีไหนแก้ปัญหาให้สี่แยกวัดใจนี้ได้อีกล่ะครับ
เอาล่ะ คุณแจ๊คและน้อง ๆ ไม่ธรรมดาเลยนะคะ ตอนนี้ผลงานค่ะทำมาได้ถึงครึ่งทางแล้ว แต่ว่าจะสำเร็จหรือไม่นะคะ ผลงานจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ต้องติดตามชมในช่วงหน้าค่ะ
และสำหรับตอนนี้นะครับเราไปดูเรื่องราวดีๆ ที่ทำให้พวกเราห่วงใยโลก สังคม และสิ่งแวดล้อมกันมากยิ่งขึ้น เชิญชมนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับหนังสือวิชาการที่ดีนะฮะย่อมเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการศึกษาของประเทศนะฮะรวมถึงการยกระดับมาตรฐานทางวิชาการของบ้านเราด้วยนะครับวันนี้นะครับที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แห่งนี้นะครับก็ได้มีการจัดพิธีมอบรางวัลนะครับมูลนิธิโตโยต้าประเทศไทยนะครับ TTF Award ประจำปี 2554 นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนนักวิชาการผู้สร้างสรรค์นะแล้วก็ส่งเสริมการศึกษาระดับสูงครับ รางวัลผลงานทางวิชาการดีเด่น TTF Award ได้เริ่มดำเนินการครั้งแรกเมื่อปี 2538 ด้วยความร่วมมือของมูลนิธิโตโยต้าประเทศไทย บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด และมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งมุ่งหวังในการส่งเสริมให้สังคมไทยเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้อย่างแท้จริง ด้วยการประกาศเกียรติคุณยกย่องผลงานในสาขาต่างๆ พร้อมทั้งได้สนับสนุนให้มีการจัดพิมพ์ผลงานเพื่อเผยแพร่ออกสู่สาธารณชน โดยรางวัล TTF Award ได้แบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกันนะครับ คือรางวัลเกียรติยศ และรางวัลผลงานทางวิชาการดีเด่น นอกจากจะได้รับโล่เกียรติยศแล้ว ยังมีเงินรางวัลสนับสนุนสำหรับผู้แต่งอีกด้วยนะครับ และในปี 2554 มีผลงานส่งเข้ารับพิจารณาทั้งสิ้น 48 ผลงาน โดยผลงานที่ได้รับการคัดเลือกเพื่อเข้ารับรางวัล TTF Award มีจำนวน 4 ผลงานด้วยกันครับ ได้แก่รางวัลด้านสังคมศาสตร์ เรื่องมาตรฐานใหม่ของการจัดทำบริการสาธารณะระดับชาติในประเทศไทย รางวัลด้านมนุษยศาสตร์ เรื่องก่อร่างสร้างเรื่อง เรื่องเล่าอัตลักษณ์และชุมชนในวรรณกรรมสตรีชายขอบ รางวัลด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ เรื่องโรคซึมเศร้าที่ดื้อต่อการรักษา รางวัลด้านสิ่งแวดล้อมและวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี เรื่องแมลงวันหัวเขียวที่มีความสำคัญในราชอาณาจักรไทย
สำหรับมูลนิธิโตโยต้าประเทศไทยก็มีความมุ่งหวังที่จะสร้างสังคมไทยให้เป็นสังคมแห่งความรู้ เพราะฉะนั้นเราจึงจัดตั้งโครงการ TTF Award ขึ้นมา เพื่อสนับสนุนให้นักวิชาการเนี่ยสร้างผลงาน ที่ดีเด่นทางวิชาการ แล้วก็เป็นผลงานที่สร้างสรรค์ ผมคิดว่าจะทำให้คนไทยเนี่ยได้มีโอกาสอ่านหนังสือที่มีคุณภาพ
ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยผมได้ทำการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งหน่วยงานต่างๆ ทุกประเภทขึ้นมาจัดทำบริการสาธารณะ มีการยกร่างกฎหมาย เอาไว้สำหรับในอนาคตด้วยว่าถ้าในวันข้างหน้าเนี่ยต้องมีการจัดทำบริการสาธารณะที่เป็นระบบใหม่จริงๆเนี่ยควรจะต้องทำยังไงก็กฎหมายก็จะเป็นเกณฑ์ในการจัดทำครับ
ในหนังสือนี้เราจะเขียนตั้งแต่ว่าแมลงวันหัวเขียวมีการกระจายอย่างไรในประเทศไทย และก็มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งสำหรับการได้รับรางวัลครั้งนี้ครับ
และอีกไม่นานนะครับผลงานก็จะถูกตีพิมพ์และก็เผยแพร่สู่สาธารณชนนะครับซึ่งทางมูลนิธิโตโยต้าประเทศไทยนะครับรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้สนับสนุนผลงานดีๆและยกระดับมาตรฐานของงานวิชาการของประเทศไทยนะฮะให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นครับ 50 ปีโตโยต้าร่วมทางตลอดมาเคียงข้างตลอดไป